กดกรรมการด้วยตรงกลางจอ
ติดปะ
มาตั้งเสร็จเสมอกันอยู่กับฝั่ง
ผมแดงปะ
อ่างทองครับผม1-1
ยัง
เดี๋ยวเราแพ้เราก็ให้ลูกพี่เรามาเคลียร์
ใช่ผ่านแล้ว
แล้วถ้า ฮะ
อ่านแล้ว
ถ้าคุณแพ้
ใช่ครับ
ยกหนึ่งใบ
อืม
จะเป็น
เข้ามาขึ้นมา
ตีเพื่อเสมอเท่านั้นนะตอนนี้
สกิล
แต่ถ้าเกิดผมแพ้ตรงนี้
เข้าโซ่
ถ้าคุณมาฆ่าผมผมแพ้เลย
ไม่อื่นทั้งหมดจากขึ้นมือ
เราสู้กันมาประมาณ 7 ปีแล้วยังไม่จบ อ่ะ
ไม่บวกพลังไม่บวกพลังอะไรทั้งสิ้น
1เฮ้อครั้งแรกผมต้องเริ่มหลัง
หนึ่ง
เฮ้อขนาดลูก20 ยังโยนได้1
วิลลี่ตีก่อนเลย
3
ฮะ
10ครับ
ให้สกิล
ออกนั่งที่ห้อง
แวน
20
โง่
แรงมาก
บ้าไปแล้ว
มาเชิญ
แวนเข้าเลย
หลายเช็คเกอร์ฮิวทิกเกอร์เกตโท
อือหือ
ทำไมพี่บอกฮิวไงพี่เต็มที่เต็มเลยพี่ไม่ใส่ฮิวที่มาทำไมเนี่ย
ไอ้บ้าติดเนมหรือมึงจะเอากลับยังไง มึงชูปะเนี่ย
เต็มเหรอวะ ไม่ใช่พี่นี่ฮิวมันนี่
มันจะอะไรไหม ผิดแล้วงั้น
งั้นใส่ผิด
ผิดแล้วงั้น
เห็นแม่งฮิวหงายเป็นกองเลย UFC 04
ที่บริษัทเขาแข่งกันนะ
เฮ้ยอะไรควีนอะ
คุณเดย์เพื่อนผมได้แชมป์ ถือว่าฝีมือสุดยอดมากแต่คุณเดย์ยังชนะผมไม่ได้ในหลายครั้ง
ฮิว
อ้าวโดนฮิวเกตโท
ผมอยากเจอคุณเดย์จังเลย
ฮิวสองฮิว
เจออีกครั้งเพราะผมขอไฟไลท์หนึ่งครั้ง
บ้าไปแล้ว
เปลี่ยนฮิวได้เปลี่ยนฮิว
ผมก่อนใช่ไหม
ไอ้ก่อนฮิวแรกอันนี้ฮิวสองอันนี้
เฮ้ยต้องดิเปลี่ยนมือก่อน
อืม
อ๋อผมไม่เปลี่ยนอ่ะ
น่ะในนู้นน่ะเต็มเลยบอส
14,000ไปแวน
ขอ5,000
มาครับ
เออนี่ไง
โอ้เดี๋ยวค่อย
เปลี่ยน2 ใบ
เดี๋ยว
เปลี่ยนซื้อแหละ
แดมของแวนก่อน
ตีแวน 14,000
นกปลาไหลอ่ะอยากได้นกปลาไหลมากกว่าปลาไหล
5,000
วันนี้เรามีร้านบอลการ์ดเปิดแล้วนะครับเปิดรอห้างไม่ไหวเปิดที่ตลาดจัมโบ้คลองสาน
ตีแวน 15,000ไอ้ขอ 15,000สกิลยกหนึ่งพอหนึ่งใบช่องบรรยากาศ
ใครอยู่ละแวกปทุมก็มาแวะเวียนได้ครับ มาแล้วก็ไม่ได้ไปร้านผมหรอกจะไปเสียตังค์อย่างอื่นกันอ่ะ
คิวเห็นยกเข้าโซ่
มาฮะ ผมก่อนเนาะ
ต้องการดาเมจหนึ่ง
ใช่ครับราชนาวีบุกก่อน
จากเลยหนึ่งสามพัน
จริงๆว่ะ
The Raw
แถวหน้าทั้งหมด
What the
คุณจะมาสู้ทัพลุงตู่ยังไง
เมื่อกี้ 16,000 16,000เป็น19,000
Right
19,000 60,000 ยุค 5,000 24,000
Perfect right Perfect rice
สี่
มันน่าแห่
พัง
ผมยังไม่เคย
Perfect rice
โอ้โหหมดแล้ว
อย่าให้ลงสกรูเลยผมไม่ได้สกรูมาทุกตาละอย่าง
แกเรียทักเกอร์
ขอ 5,000ครับ
ตอนนี้เออโอ้โหถูกคิดหนึ่งครับอย่างนี้ติดเนมครับผม
yes
ผมปลื้มมากกับเรื่องนี้ผมจะไม่ถ่ายแล้วไอ้
โดเลสเตอร์
เข้า
เกตโตชิ
เย็ดเครง
เป็นว่า
ชดิกา มันเป็นอะไรที่มันอยู่กับผมมาตลอดแล้วมันก็จะต้องได้อย่างนี้
ซาวา
ผมจะได้เสิร์ชด้วย
อืม
เกตหนึ่ง
สกิลฐาน
ฟากไป
ไม่มีไดรฟ์ด้วยนะ
เขา
เสิร์ชบัตต้าหนึ่งโต
ข้อมือ
เฮ้ยมือพอเล่นไหม
ไม่เอาลุงมาเล่นไง
ไม่เชื่อมัน
โอ้โหเนี่ยไม่เชื่อมั่นในตัวลุง
แล้วสองตัวนี้
ใช่ผมแค่เอาใจลงมาเล่นก็เพียงพอแล้วนี่เอาบัสเตอร์เบสสปิริตครับจิตวิญญาณแห่งอัศวินบัสเตอร์
ตายกลับขึ้นมือ
ขึ้นมือมา พร้อมบุกหนัก
ข้อเขา
จากที่สกูกลายเป็นดีขึ้นมาเลยฮะผ่านครับผม
บาส
เนี่ยเขาย้ำแหลกอะที่ฮาบอดนั่นเลย
ฮะ
ดรอดรอจริงๆด้วย
คิดไปเอง
ตอนไหนให้เราเนี่ย
ไรตรง
ได้2,000แล้วตาเต็กนี้ยำแหลก
นี่คอเลยเราของจริงอยู่แล้วตรงสแตนอะไรไม่มีตีกลาง
5,000เกิน เกินบวก 5,000
ก็เข้ามาเซฟเลย
อืม
อ่ะ
โอ้โห ยิ่งไม่ค่อยได้ขึ้นมืออยู่
ตีกลาง
เช็คอีกฮะเฮ้ยเกต3 2ตัว
อู้
แต่กูต่อยเกตหนึ่ง
พัง
แต่กูจะกำลังอาจจะเสียชีวิตนั่นจากจุดๆนี้ได้นะครับ
ก็เออใช่ชุดหน้ามันมีของจูจูมันมีของใหม่ปะ
เอื้อมไปถึงดาบของข้า
เกรดสี่ลงหมดเลยปิกแกเกียร์อาเก็บสองลุก
เคียงคู่ กับผู้นำแห่งยุคใหม่บัตเตอร์เบสปิริต
แวนอ่ะ
อ๋อที่เป็น GR เลยใช่ไหม
เยี่ยมมันจะอ่านอยู่
มันเก็บสองหรือสามอ่ะเก็บสามบ้างแล้วเก็บสามใบแล้วบวก5,000แถวหน้า5,000ตอนช่องว่าง
โอ้แล้วเป็น GR เลย
อย่างเก่งเลยใบนี้เก่งมาก
ฉันเชื่อใจแกนะโฟเกา
อ่ะ
ใช้กันหมดอะ
ตีแวนเลยสกิล
ไม่ล่ะ
มันเก็บแค่สามใบแล้วบวกแถวหน้าบวกใบละ15,000 เอ้ยใบละ5,000ตอนช่องว่างอ่ะ
อัศวิน แห่งความเชื่อมั่นริว
กิน
เท่าไหร่
และ
อ่ะ
บัตเตอร์เบสที่ริมนี้
อะไร
เผลอกด skill ไปแต่เฮียอะไรไม่กด
สกิลกิน กลับใต้กอง
คิออสคิว
นี่ว่าไง
เดี๋ยวไออันนี้ก่อนเอาไอ้นี่ให้ใจก่อนตัวหนึ่งบวก5,000สกิลสแตน
ถ้าคุณทำอะไรไม่ดีคุณอาจจะจบสิ้นชีวิต
กลับใต้กองตัวหนึ่ง
ณเธอนี้
เจเนชั่นการ์ด
แล้วก็ 5,000
บลัสเตอร์เบสโจมตีแวนการ์ด
5,000
การ์ดแล้ว
ให้5,000
โอเคครับท่านมา
ปีก้าขึ้นมือ ไม่พอกาดเอาแค่15,000 พอแล้ว
อัศวินริว โจมตีครับบูทด้วยบูทไปด้วยบูทไปด้วย 19 เปล่าเอ้ย16
15,000 พอ ไม่ปล่อย
ขอหมื่น อ๋อมันจะได้นี้
มีคำว่าอ๋อตรงนี้ครับครึ่งมีคำว่าอ๋อตรงนี้ เจอคำว่าซีอาปล่อยแล้วครับ
มือสวย
สกิลเขา
สแตนพลังแวน
ยังได้ฮะ
กินหนึ่งตัว
ถือว่าบุญเขาทำมาดีอยู่เขาจะบาสกิล
แล้วมันได้ตัวหนึ่ง โอเค
แปลงร่าง เห็นชิน
แล้วก็สกิล กินเซอร์เคิล
บวก 3,000 เข้าไป
ตอนตีช่องที่หงายได้สองเซอร์เคิล
ผมก็ยังตีไม่เข้าอยู่
ก็เดี๋ยวพี่เอาของพี่ก่อน
แต่มันก็อาจจะเป็นเรื่องดีๆก็ได้
อันนี้เอา
ถ้าหากเรามีสิ่งที่เรียกว่าไดรยังไงล่ะ แล้วมันจะจบลงเลยล่ะ
แป๊บนะ
มันจะจบลง ตัดให้ดีไอ้น้อง
อันนี้จาก เอ็นกองโอเค
โจมาที่ตีที่เรียกาตัวนี้มือสั่นสั่นไปดีเอาไปดีเลยขี้จบแล้วครับ
สวัสดหนึ่ง สวัสดหนึ่ง
ปล่อยเลยฮะ
ไดรเช็ค
แล้วสกิลของฐาน
โอ้โหไม่จืดว่ะ
โอ้โห
อย่างนั้นมี 2 ขี้2ทีครับผมผ่านแล้วฮะ
แล้วก็เข้าช่วงสกิลของมัน
สแตนแอนดรู
กินได้สี่ช่อง
ยังไงคุณจะยังไงครับ
กินได้เบื้องหลัง
ไรโต
โอ้ย
ที่กินของพี่ได้สาม
ถาวัดตัวใหม่ ยังไงคุณก็ฆ่าบัตเตอร์เบดทั้งหมดไม่ได้หรอก
ดิ้งซาวา
ขอบัตเตอร์เบด3ตัวหน้าบอร์ด
อันนี้สกิล
ตีข้างนี้
ไปสิฮะ
โซบาสตัวหนึ่ง
ยอมตายไป
เข้ามา
ขี้
อันนี้สกิล
พลัง
โดนกิน
ฮาวาด
เฮ้ย
ตัวชาร์จ
จะอย่างไรล่ะฮะ
หงายแดม
จะเข้าสู่ลูกเกมมันต้องตีกลาง
โอ้ยพอตีข้าง
เขาไม่ยอมเข้าสู่ลูกเกมมีขี้ตีข้างโค้ชมาดูน้องคุณ
สี่ได้สองกิน
ถ้าผม4ไปตาหน้าเขาจะปิดผมได้เขาไม่ยอมครับเขามาตีตัวนี้ตีมาเท่าไหร่
อะไร
เข้าเลย
14,000 19,000
เฮ้ยหมื่นไม่พอด้วยอะไรวะ
ขอ 15,000 มันไส้
ที่แวนพลังข้าง
มีเรื่องหมั่นไส้ล้วน
ที่แวนพลังข้าง
ตอนนี้
มันไส้
สองที่อยู่แล้ว
เห็นบัตเบดแล้วมันไส้
สี่แดมเลยกูห้าแดมเลย
ให้มันไส้เหรอ
หกดิ5 damage
ผมจะปล่อยมันตายอีกก็จะไม่ดีแล้วนะ
สี่
แพ้
ไอ้ที่คือแบบอยากจะบอกว่าก่อนหน้านั้นโจคิดไปสองใบ
ไม่คิด
ๆไม่งองแง เราอะ
นี่หนักตรงเนี้ย จะดีอยู่แล้วที
ตายแล้วบอสทำไมมึงตายง่าย
โอ้โห
แต่เอาคืน
ผมต้องเสียการ์ด2ใบถ้าจะช่วยมัน
นั่นแหละเรื่องมา
ใช่ ขอ15,000
อะไรของมึงเนี่ยบอส
เดี๋ยวต่อให้เมื่อกี้ไม่ใช่คิวไม่ใช่กูไงจบจบจบ
โอ้โหดูมัน ก็บอกดิเล่นไม่คล่องไม่ใช่แองจู
นี
ไม่ไปซึม
่
มันไม่ใช่ฮาร์โมนีแท้อะไรเงี้ยแบบ
ไม่ทำมันนี่แท้
ผมให้ 20,000นะ
โอ้โห เขาเปร
คุณจะทำอะไรบัตเตอร์เบดผมไม่ได้
ว่าลืม
เขาเปร
เอาเข้าโซ
เธอของฉัน
ฟัง
ไอ้ที่เอาลงดอกไปเฉยเลย
ที่บอกเราให้เล่นได้เอาไอ้แฟน
เขาเปรบัตเบด
แล้วมันต้องแองแฟร์มันก็มีอยู่แล้ว
มันต่างกันยังไงวะ
เออพอดีว่ะไอ้เหี้ยเอ้ย
โอน
เหนื่อยจัดจิตจับใจจริง
ไอ้คนถูกทำไมลองไหมเล่น
กูเว็บมันซาวะ
ได้แค่
เขาหนึ่งยิง
หาไม่เจอไง อันนี้ก็อะไรขาดไปเนี่ย
ที่แปดนี่ไงที่กัด
อือหือ
หัวใจ
ผมดึงเอง
คำว่าหัวใจ
คำว่าโปรย
เหนียว
บาร์เพื่อเสิร์ช เอาเสิร์ชดีกว่าเดี๋ยวไปยิงแม่งเลย ความตายมันไม่มีจริงหรอกนะถ้าจิตใจมันได้
มึงบอกมันไม่ใช่บิซึม
เสิร์ช
นารูโตะ
คุณนี้ได้เลย
มึงบอกกูเองอ่ะมันไม่ใช่บิซึมอ่ะนี่ไงมึงเอาบิซึมไป
เหนื่อยจริง เสิร์ชบัตเตอร์เบดหนึ่งโตไม่แล้วเอามาก่อนเอามาก่อน
ไอ้ของดอกไม้แท้จริงของกูมาแล้วรอบเนี้ย
เอาไปทิ้งสไตร์ด้วยนะ
เราจะรอดเธอที่เขาบุกมาได้ปะล่ะ คุณจะรอดเธอนี้ได้หรือเปล่าล่ะ
โอ้โหเต็มอีก
เอาไปเลย
อยู่
ฉันเสียสแตน 20,000เพื่อจะป้องกันบัตเตอร์เบดตัวนี้เอาไว้เนี่ยฉันคงไม่ปล่อยให้มัน
ดูดิอยู่หลังสุดเลยยังเต็มอีก
ทำงานไม่ได้หรอกโจมตีแวนการ์ด
มือสวยซะด้วย
ได้ลองเล่นได้
อัศวิน
แต่ไม่ใช่สายแบบยกแบบนั้นอ่ะ
เข้าเลยเอาแวนเข้าเลย
ไม่ใช่
ผมไม่มีคิดแต่ผมจะได้คิด
เฮ้ยเดี๋ยว
มันไม่ได้ยก
ได้
แวน
แบบนั้นอ่ะ
เอา
ผมรู้สึก
แต่ผมอาจจะโยนข้างไม่ใช่เหรอ
ไงนะ
มันไม่โอเคแล้วไอ้พวกนี้ง่ายกว่าความคิดอะ
ใช่ เข้าเลยเข้าเลยกลางเข้าเลย
เปิดหงายแดมขึ้นมา
เอาตายเลยเนี่ยตายเหรอเนี่ย
เฟิร์สเช็คตัวเลยเกตตัวคี
สี่ได้
โอ้โห
เทริกอ
โอ้คิกิจบไปอ่ะดูนะ
2-0 แล้วนี่
หายแล้ว
ตรงนี้มันจะเป็น 5
2-1 ว่ะเริ่มแก้แค้นแก้มือแล้ว
ตรงนี้5เลยถ้าลงนี่ 5แต่ถ้าลงนี่จะ
แก้มก็แค่นี้เสมออะ
ไอ้ยังดี
กาด2
ขีและพลังให้กับบัตเตอร์เบด
กว่าแพ้อะ
เสคานตัวเช็คตัวเลย
นารูโต
ทิปเปิลเช็ค หือยี่ขึ้นเกียร์สามเลย
โอ้เช็คไป
ไฟนอลเช็ค
อย่างนี้
เจ็บไป2
สองแดมแล้ว
ไม่ตายด้วยโอ้ยังไม่ตายว่ะ
โอ้
ไม่เห็นได้ป่ะ
ไม่มีได้ฮะ
เอ้าไม่ได้
บอดชิบหาย
เอ้า
โอ้โห
บอกให้หาเลยบอก
ไงวะจี้
โดนอีกสองที
ไม่ได้นานจัดเป็นไงดูความขึ้นของมัน
มัน
มันโหดว่ะ
ตีไปเลยบูทด้วย
มันขึ้นมาไงวะเนี่ย
ขึ้นให้เล่นอ่ะ
ขอเท่าไหร่
ใครจะหาอะไร
14กับอีก4 18
3 4,000 18ขอหมื่นเดียว
4,000 18ขอหมื่น การ์ด
แค่2ทีทำอะไรไม่ได้
แล้ว ถ้าอันนี้จะใช้ก็ได้แค่ 5,000แล้วล่ะ
นี่มันศึกแข่งเงือกเว้ย
โอ้โหดูกัน
ใช่ไหม
แต่เขาจะยิงเราได้ ไอ้ฐานนี้ยิงได้ไหมไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ฐานนี้ยิงไม่ได้ ฐานนี้มันเน้นเวฟ
เห็นแต่ข้างหลังไม่ใช่เว็บนะ
ตีไปตีเรียนแม่งทีดีกว่าวะเฮ้ย
ทางนี้ไม่ใช่
เพื่อป้องกันตัวเองเนี่ยนะ
ดีมา
เราจะกันไหวไหม
เดี๋ยวก่อน กูจะไม่อยู่ฐานนี้
ไม่ เอ้ยคิดยาก
โอ้โหได้ทีเดียวก็เจอได้เวน
เอาดิสิงัด ตีข้างไปดิ เออ จบไปอะจบหน้าบอร์ดนี้ไปอะ
เอ็มเลย
จบได้ใช่ไหม
ผ่านแต่ผม เป็น turn ของทางด้าน
ไม่ ยืนที่ฝั่งนี้แล้วหาร่างเลยวะ
ฮาชนาวีบุกกลับมาแล้วฮะ
โอ้ โอ้โห
มันดีจริงๆ
โอ้โหเชี่ยแน่
ไม่มีตัวตีหรือเปล่า
เอามาประดับ ไว้โรงเรียนเล่นมันเล่นได้
ตีมา
ตีแวน
ต้องสไตล์ก่อนด้วย
ได้อยู่
ได้
เข้ามา
ฮิว
อือฮึ
ไป
ไลฟ์เฟสมัน
ขอเลย
จั่วแรกกันเลยทีเดียว
ให้ส่งก่อนป่ะ
วันการเนี่ยทัก
อ่ะ
ไม่มันเขา
ไลฟ์เฟส
เดี๋ยว
ไอ้นั่น
อ๋อต้องสไตล์ทับ
กลางมีเนาะ
แต่ไม่ต้องใช้อ่ะเพราะว่าแกไม่มียิง
หืม
14
มันลงไอ้นั่นไง ฐานสไตล์
อืม
แล้วเช็ค
ทับมัน
มีติ๊กเกอร์
ไอให้ลงเรียใบหนึ่ง
วันที่พลังแวน
แล้วจั่วหนึ่งไม่ใช่เหรอ
แล้วก็ติดต้านทานไม่จั่วไม่จั่ว
การหนึ่งใบ สกิลถูกยก
ไม่จั่วเหรอ
คุณทำไหม
ไม่จั่ว
มันต้องจั่วนะ
ไม่จั่วไม่ใช่โนวา
ไม่จั่วเหมือนกันนะอ๋อไม่ใช่ไง
ตีได้หนึ่งใบ
จั่วของโนวา
4,000
อืม ได้
คุณจำมันผสมแคนป่ะเนี่ย
ไอ้นี่ลงเลยแล้วก็ติดต้านทานถ้าติดเวฟตีจากหลังได้
อ๋อ
เข้า แสดงไกอา พลังจะไม่ลด
นี่
ตัวจั่วมาแล้ว ทำท่าเหมือนจะตายจะตายกันทุกคนเลยนะ คุณอยากได้มันเหรอ
ได้ฮะ
ไป ทำงานดีแหละ
เฮ้ยเดี๋ยว
ที่แว่น
ไงได้กลางได้มา
แป๊บนึง
กลางได้มันก็ขอแค่5,000อย่างนั้นนะ
ไม่ทิกเกอร์เช็ค
หนังแว่น
จิพังการโด
ผมเล่นที่นี้ผมใส่ตัวเริ่มมากกว่าหนึ่งนะ
ผ่าน
ผมชอบที่มันคอยตัวเหี้ยแล้วมามีพลังเพิ่ม เอาเลย ก็ทุ่มพลังเหมือนกันฮะ
เดี๋ยวนะ
เจ็บฮะอย่างนี้
ถ้ามันมีทิ้งสไตล์แต่แรกทำไมไม่เอาอันนี้ทิ้งไตล์แล้วเอาไอ้นั่นลงมาตีอ่ะ
เข้าเลยว่ะ
มี skill นะเว้ยผมให้เปลี่ยนได้นะครับผมอยากอะไรที่มันสมบูรณ์
ไอ้เหี้ยแม่งมองไม่เห็นไอ้ใบนี้
พี่ก็ว่าเอ๊ะอะไรของมันวะ
ผมอยากให้มันสมบูรณ์กว่านี้ครับเชิญผมให้คุณเปลี่ยนเลยครับ
มองไม่เห็นใบนี้แม่งอยู่มาติดกับพีจีไง
เอาทิ้งไปทิ้งตายไป ผมจะมา ชนะโดยไม่สมศักดิ์ศรีไม่ได้
ไอ้นี่มันลุกตีได้เลย
มา เดี๋ยวนี้ไม่ได้เรียกนี่ตีตัวอีกหูโกงตายห่า
ส่งดิ แต่นี่ตีไม่เข้าไง
ที่ไป
เอาเวฟแล้วจั่วพอ
อ๋อ
เอ้ยแต่มันจับลุกได้มันจับก็บวก5,000แล้ว
ไปอยู่นู่นเลยมันตีจากหลังได้เหรอวะ
ไม่ก็ให้ใช้ skill ฐานไง
ได้ นี่ไงฐานลงมาไอ้นี่ติดต้านทานแล้ว
ตีมัน
มันติดเวฟไง
ตีจากหลัง
ร้อยทิกเกอร์เช็ค
อ๋อ ถ่ายได้อะ
เช็คคิวที่เก็ตโทเดียการเปอร์เซ็นต์ดาเมจการคือ
เนี่ย ไป ข้าง
ก็เหมือนเดิม
สิ
แม่งเมื่อกี้พลาดเอ้ยมาหันมาเจอ ตีแวน
ขอเท่าไหร่5,000เอง
ขอ5,000
พี่ชายเขาไม่ได้
ฮะ
พี่ชายเขาไม่ได้
วัดเดี๋ยว
จะเหนื่อยๆหน่อยเว้ย
เอาหนึ่ง
เหนื่อยวันนี้
พ่อ เลือกสองตัวนี้
อเล็กไป
ตามกลับเข้ามา
สกิลตัวเปิดยัด
ที่แว่นขอ
ได้งัดไม่ได้งัดอะไรนะ
5,000นะ
เดี๋ยวอันนี้มันยังไม่อันนี้มัน
ขออะไร
ขอ5,000 เหมือนกัน
skill ตัวเริ่มไงไม่ใช่นั่น
12,000ใช่ปะ
12,000
โอเค เอาแตกให้
อะไรกันอ่ะ มันก็ skill เดิมนี่นะ
ที่แว่นขอ 5,000
ทำไม
มันก็ไม่นี่มันต้อง wave สี่มันก็ได้ลุกเลย ถ้าตอนมันตี
มาหนึ่ง
บังคับเท่าไหร่แล้วล่ะ
ใช่ป่ะมันต้อง wave สี่ไม่แต่คือมัน
ใช่นี่มันบังคับเว็บสิ
โอเคอันนี้โจหนึ่งก่อน
ก็มันไม่มีตัวตี
สกิล
มันคือมันใช้ตัวนี้มันจะคุ้มกว่าไงถูกปะ
ใช่งานไอ้นี่เลยไอ้นี่ก็เอาไปตีเล่นแล้วมันก็ขึ้นมือ
แต่ต้องเอาไปงัดก่อนต้องงัดก่อน
เพราะว่ามันต้องมีไอ้เนี่ยมันต้องขึ้นมืออยู่แล้วเอาเก
เปิดสิ
งัดได้กี่ตัวครับตัวเดียว
ตมาขึ้นมือ แล้วมาสอง
สองตัวสองตัว
โอ้ไอ้เหี้ย
โกงว่ะ
บวก 5,000
ได้ตัวนี้มาแบบ
ยาตัวนี้แม่งดีสุดแล้ว
สกิลอเล็กซานดรอสโอ้โห แดมสวยชิบ
เอ้ยเดี๋ยว
ได้เหมือนเอาไว้ฆ่าคน
นี่ไงแดมมันไม่มีทิกไง พอแดมมันไม่มีทิกใช่ปะ มันก็ต้องมาแหละ
เออว่ะ
ที่เหลือเลี้ยงแต่กอง
เอ้ยเดี๋ยวมันไอ้นั่นเนี่ยว่ะ
ต้องมาแล้ว
อะไร
มันตีเสร็จ
เข้ามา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 
ใช่ปะ
ใช่
เออมันจบการต่อสู้
ตอนมันตีเสร็จ
ปล่อยปล่อยปล่อย
ตี
ปล่อยเลยครับผม
อันนี้สามขี
จอทิกเกอร์
ได้สแตนเองอะไรอย่างเงี้ย
หนึ่งขี
เออตรงไหนล่ะ
เอาแล้ว
พลัง
พลัง
ขี
เฮ้ยปิ่มปิ่ม
เฮ้ยห้าเลยว่ะห้าเลยว่ะ
ปิ่มไปโรย
อันนี้เป็นสาม
ตอนนี้สี่ไงตอนนี้สี่ถ้าเอาอีกหนึ่งก็เป็นห้า
ตอนนี้สี่ ห้า
จะแบ่งกันไหม
แต่
ไม่แคร์นี่
เขาอาจจะได้ได้ไง
ใครอย่างอัน
อันนี้ขีแล้วก็ขีพลังลง
จ่วยยัง
ไอ้นี่สาม
นี่
ยัง
คี
โอเค
เอ้ยเดี๋ยวอันนี้ขีพลังสองสองเป็นสี่ไอ้นี่สองขี
เฮ้ยอันนี้สองที อันนี้สองทีไอ้นั่นก็สองทีเหมือนกัน
กินหนึ่งใบ
เฮียไม่ได้ไอ้
อ๋อไปให้เดียไง
เฮ้ยมันตีหนึ่งรอบเหรอ
แปนอาร์แวนสแตนโด
เอาให้ยิ้มยิ้มไปหน่อยเนี่ยแค่นี้ก็สองรอบแล้วเขาหนึ่ง ไหน
แต่ว่ามันได้ไปสองได
สแตนสแตน5,000 5,000
อันนี้เวฟสาม
อ่ะเนี่ยสองขี
สี่
แต่ก็จบแล้วนะ
หมื่นพอ
ไม่มันลุกได้อีกรอบหนึ่งไง
จะขึ้ นอีกเหรอ
ขึ้นได้อีกรอบหนึ่ง
ลุกรอบหนึ่งเวฟสี่อุ้ย
โคตรเก่ง
ขึ้นได้รอบหนึ่ง
อันนี้ถอยอะไร
อันนี้ 26แล้ว
อันเนี้ย10 2 6ไอ้26
ถ้าขึ้นมาจะมากกว่าเดิมป่ะ
เท่าเดิมเท่าเดิมไม่ขึ้นเลยไม่
ไม่เท่าเดิมเท่าเดิม
หนักใจมากครับหนักใจ
เพิ่มไม่ลด
ขอ
ไอ้เนี้ยมัน
มาก
20,000สองขี
18,000อันนี้16,000
ปล่อยคู่
แล้วกูไม่ได้ใจมาด้วย
เดี๋ยวตัดตี
จากนั้น
ประเด็นคือถ้าออกได้มามันจะกันน้อยลงไง
อันนี้ 13,000
อันนี้อ่ะ
เมื่อกี้
อันนี้11,000
ถ้าออกได้เดียวไอ้นี่คือตีไม่เข้าละสองตัวเลยพูดเลย
สองตัวตีไม่เข้า
ผมเชื่อว่าหมาน้อยผมจะมาตอนนะจังหวะนี้อยากปล่อยมาก
เดี๋ยว
แต่มันสองคีนะ
สองคีนะ
มันจะได้หมาน้อยไง
เฮ้ยสกิลนี้ก่อน
แต่มันจะตายเลยนะ
กิน
ได้งั้นผมจะกาดแต่ผมจะหมดทุกอย่าง
ไอ้นี่ กินให้ติดไว้เฉยติดหนึ่งตัวแล้ว
แต่พี่จะ
แล้วสกิลตัว นี้โดนกินจากเรียกา
Welcome to New World เลยนะ
จะเชื่อแบบนั้นด้วย
โซบาส
นี่เท่ว่ะคำพูดกูเนี่ย
พอมันลงเรือแล้วแต่
โอ
โอ้
ดาเมจโซน้มีหนึ่ง
โห
หงายหนึ่งหรือน้อยกว่าหงายอย่างหนึ่ง
skill เขาหนึ่ง
ดาเมจเทคเกอร์เช็คเกอร์คิดว่าคิดประมาณ2
stand
ไม่หนึ่ง
attack อยู่ vanguard ขอ 20,000
ยืนสอง
อะไร
ยี่
หมาน้อย
มาน้อย
อารอนไปเดียวก็อยู่เลย
มีอะไรที่แบบจั่วๆมั้ง
แต่มันต้องมารอนแล้วอ่ะเพราะเรียไม่มี
เดี๋ยวไม่มีอันนี้มันตามได้ตามยูนิตเหรอ
ใช่ไอ้นั้นมันต้องมีเรียก่อนไงถึงจะบวก5,000ตามจำนวนเรียมันอ่ะ แต่ถ้าเป็นศูนย์อย่างเงี้ยคือมันบวกอะไรไม่ได้เลย แล้วมันยังขาดอีก5,000 ด้วย
ต่อจำนวนเรียกาใช่
ใช่มันยังขาดอีก5,000ด้วย
ถ้ามารอนผม
มันต้องมารอนอย่างเดียวอ่ะเข้าใจปะ
ถ้ามารอนกองผมจะถูกสับออกแล้วผมจะไม่ได้ final heal แล้ว คือมันไม่ได้อย่างเงี้ยมันจะได้
นี่มันขอแค่5,000เองนะแต่ถ้าเกิดปล่อยไปแล้วได้ทิกเดียวอ่ะถ้าปล่อยแล้วได้ทิกหนึ่งอีกข้างก็ตีไม่เข้าอยู่ดี
อะไร
ตีไม่เข้าเลย
มันใช่เนี่ยมันคือมันไปเถียงนะแต่ถ้าทำงี้มันจะไม่ใช่แล้วไง
<laughs> ไม่รู้ไง มันไม่รู้ไงแต่มันต้องทำอ่ะถ้าไม่ทำมันก็กลับไม่พออ่ะ
โอเคโอเค
ต้องเรียกมาไงไม่งั้น
ไม่คิดว่าผมจะใส่เคลงเคเหล็ก
พี่จะทิ้งมือหนึ่งใบงั้นเลย
ได้
นี่ไงดูใบแรกเลยพี่บอลจะได้รู้
มาดูนะมึงดูนะกูตาย
<laughs>
ยังนี่เมื่อกี้มันแดม5มันต้อง2ใบ
ไอ้เดี๋ยวกันนะที่ต้องควรเอาอะไรตัวอะไรดีวะถอยเท่าไหร่นะตรงนั้น
ไม่ว่าคือหัวใช้ดอกแรก
5,000อันนี้มัน 15,000แล้วขออีก5,000
เนี่ยมันอะไรก็ได้โยนออกมาใบเดียวอ่ะคือ
มันมีอะไรบ้างวะใช้ดอกแรกอะ
มันขอแค่20,000ไง
ใช้ดอกแรกมีอะไรบ้าง
20,000 พอดีอ่ะ
ไม่มีคีย์เหรอ
เฮ้ยกูใส่ตัวนั้นไว้ไอ้บอดไอ้บอด
อ๋อมันคอตามใช่ไหม
ต้องคอสามแต่คอได้แค่หนึ่ง
แม่งโคตรพัง
ไอ้บอดก็เท่านั้น
ไอ้สับมืออยู่ไอ้นี่แม่งติดอยู่กับพีจีแล้วมึงดึงออกปึ๊ดอ้าวเฮ้ย
อ๋อคอตามที่โดนที่หงาย
ไอเราก็ว่าไอ้ดูมืออยู่อะมันทิ้งสไตล์อะไรวะมันทิ้งเกรด3แล้วมันมี
เนี่ย ไม่ได้
เออ
ทิ้งไตอยู่บนมือแล้วมันไม่ทิ้ง มันไปทิ้งไอ้นี่ทำไมวะเกรด3
โคตรพังอะมันติดอยู่กับไอ้นั่นเดี๋ยวติดอยู่กับพีจีอะแล้วดีดปุ๊บอ้าวเฮ้ยแม่งออกมาตอนทิ้งไปแล้ว
เอาไปเอาตัวนั้นไปก็ได้ไป
ปล่อย โอ้
โอเค
พอเป็นปีซื้อมันก็4แดมเลย
ไม่มีเกตสาม
ผมจะต้องรับได้
ไม่ใช่จับไปไม่ใช่
เดี๋ยวนะอันนี้
มันเอาคีย์ลงแหวนอะ
เนี่ยพอดี
ไม่งั้น
ไม่
ได้
ให้ผมให้มัน5แดมไปแล้ว
เกิน กาดทะลุเลยนะ
ได้เดี๋ยว
แต่ให้6ด้วยเมื่อกี้เนี่ย
25,000 เลยเมื่อกี้
ไปไม่ได้กายเกตสามใบนึง
เอาใครตีก็เหมือนกันของ5,000
เฮ้ยไอ้นั่นต้องเวส4ขึ้นไปนะต้องตีก่อนนะถ้าไม่ได้ตีไม่ได้จั่ว
เออต้องเอาก่อน
ไม่ก็ตีไปดิว่าเขาได้ถิกก็ตีไปเลย
ตีไม่ฮิตก็ตีใช่ไหมตีไปเถอะ
เออใช่มันแค่ตีแหวนเลยเนี่ย ด่าจบแล้ว ของ 5,000
จบเปล่ามือเหลือใบหนึ่ง
หมี
ของ5,000
บางเรียทักเกอร์
เอ้ย
คาตาบัสโต
สกิลแซก
ยกแล้วคอมาสอง
ตัว2
ยกเดียวไม่บวก
เฮ้ย
บวก5,000เฉย
ผ่านเทิร์นสกิลซาวะตัวนี้ขึ้นมือ
ลงมันบวก
สกิลไม่ถูกยกสองล้านหนึ่งใบ
บ้าเอ้ยทำไมมันแรงจังวะถ้าเกิดมันโยนไป 2คลิปมันอาจจะตายหรือไม่ตายวะ
เลือกการ์ดคอมพิวเตอร์ชื่อคุณหนึ่งใบไม่จะพันผู้นี้ จบเทิร์นคุณนี่
แต่ถ้าเมื่อกี้มันโยนคีย์ให้แวร์มันก็พอกันเลย
โจมตีหรือบูท สามารถจะทำกลับขึ้นมือได้
ไง
แต่หนักพอกัน
เพราะว่ามันก็ 3ได้ไม่มีทิกเลยอะเมื่อกี้เหมือนกันเลย
ไม่แต่
สภาพเดียวกันเลย
แต่ผมต้องปล่อยทีนึงได้ไหม
เอาขึ้นตอนจบเทิร์น
หรือไม่ได้
ไม่ได้ดิก็มัน5
ไม่ได้เลย
อาจจะตายแล้วนะ
แล้วอ่ะ ใช่อาจจะตาย
วางไว้
เจ็บหนัก
เลยไง
คุณน่า
อันนี้ เฉย
มา
โมบมากไร
อ้าวอยู่กันไปยาวๆครับงานนี้
แต่ผมไม่มีมือแล้วจะรีบตัวที่อะไร
ทิ้งพลังไป
ไม่แต่ได้คอมโบอยู่นะ
ไม่มีมือ
บังการ
ได้ตัวอะไร
ยัง
ทักเกอร์
อ่ะมันไม่มีมือ
ได้5 ได้แต่ไม่ได้อีกมือไม่มีอีกโอ้หมด
ชิโกกาฮาคิ
ไม่มีอะไรแล้วอ่ะ
ก็ได้แค่แกนสล็อตตัวเดียว
เอาสองมาขึ้นมือ
กดไม่ได้ มันดาดไปปะ
หาได้เงินใบ
ถ้าไม่ได้แกนสล็อตก็อันไม้ก็ได้อะ
เขาสองตัวลง
โอ้โห
ยังไงก็ได้ search อะ
ช่องเลยค่ะ
ขอสี่ได้เถอะ
มี power ด้วย
ขอสี่ได้เถอะ ไป
สกิลของการ์ดใบนี้
อย่างน้อยเรายังมี2คีว่ะ
หายแดม โซชาร์จหนึ่ง
ใช่ตอนนี้ 2คีย์แล้ว
เอาบัตเตอร์ริวได้ไหม
บวก4,000
ไม่ได้
แป
อะไรนะ
บัตเตอร์ริว
ตยู
มันขอแค่บัตเตอร์อ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้บัตเตอร์เบดบัตเตอร์เบด
บัตเตอร์เบด
เบสไหนก็ได้
ไหนเกอร์เช็คเกอร์เซคันตัวเช็คเกอร์รอเช็คเกอร์
เอามาสิ ไอตัวปัญหาบาสยิงไปเลย
เรียกกับกิไมโดร
ไหน
รีซีมันอยู่
ตอนแรกเนี่ย
turn หนึ่งหรือว่ามันอยู่ตลอด
ยาใหม่เทิร์นเดียว
สามสองใบ
turn เดียวใช่ไหมโอเค
เทิร์นที่ลง
ก็หมด
บังกาวเนี่ยทักเกอร์ไม่ใช่สกิล
เดี๋ยวจบเทิร์น เอื้อ
สาม
พี่ซาวาดผมแตกไปแล้ว
บาสยิง
16,000 20,000 25,000
ความดัดดาดน้ำมือแม่งโคตรเยอะเลยผมตายแล้ว
เฮ้ย 25,000 ไม่ได้
สองห้า
โอ้โห เหี้ยโกงยิ่งผ่านอ่ะ
เอาไปเธอแล้ว
ไป
ได้
เยอะ
ดอ มา
เฮ้ยหงายดำ
ไปก่อนดิยังไงเขาผ่านแล้วกูเว้ย
โอ้โห
แล้ว โอ้
เออ
อุ้ย
ขอหมื่น
สกิลฐาน
เฮ้ย ไอ้
หมื่น
มากิเลียบ้างเลย
สแตน
ฮะ
ทำไมมันหมดฤทธิ์เร็วขนาดนี้
มากิเลียบ้างเลย
แอนดู
ฮะ
แค่เจอ GR ใหม่มันแค่นั้นเอง
มากิเลียเพิ่มบ้างเลย
อืม แต่ไม่ใช่ อันนี้มันกอลุกไอ้ลุก
สไตร์โดเจเนเร
ตีลุกเหรอ
จะบอกนะ
ชั่น
อ๋อตีห้าตีลุก
ว่าคุณจะเรียกตัวนั้นออกมา
ได้สองตัวนี้ติดแขนซ้ายกับขวา
มันก็ตัวเดิมแหละมันดีอยู่ตัวเดียวนี่หมื่นบวก15,000แล้วเนี่ย
ตั้งไหนบวกพลังไหม
บวกหมื่น
ติดต้านทานตีลุก
หนึ่ง
อย่างนี้
ทะลึ่งขึ้นหน้าด้วย
งี้ งี้
เฮ้ยไอตัวเล็กเพิ่ง
ตะลึงขึ้นหน้า
ทำตัวเป็นหัวสิวเลยมันก็เมื่อกี้ตอนแรกมันยืนหลังไงตอนแรกมันจะเอาตีจากข้างหลังแล้วมันไม่
ตัวเล็กเพิ่งออก
สามตี
เอามัน ขึ้นหน้าเลย
ขึ้นหน้าเลยแต่เห็นเจ๊บนนี้ปุ๊บขึ้นหน้าไปเลย
เออมันต้องขึ้นหน้าขึ้นตา ผมตัวนี้เพิ่งออกตัวเดียวนะผมพูดไปเลย
ตีแว่นสกิลกิน
คุณจะต้องเจอผีหลอกแน่
บูทไม่บูทไม่ต่างกัน ตีสกิล
สกิลนี่โซบาส
โซบานหนึ่ง
กลับขึ้นมา
บวก2,000
อยู่ที่ผมแล้วจะโดดเหวตรงไหนเนี่ย
สกิลแหละแก้มันติ
ใช่จบ battle ที่ตีเปิด 4 เอา
20,000ใช่ไหม
wave หนึ่งใบมาลงทับมันแล้วเอามันกลับใต้กอง
นี่มันการด
ไม่มีกุ้ง
เออว่ะลืมหา
จัดจัดจัด
แต่มันต้องใช้แล้วนะเด็กมันเนี่ย
หายากหายากแล้วนะกุ้งอ่ะ
5,000
หงายกินห้าตัว
บวกเลยบวกหมื่นเลย
บวกหมื่น
แต่รอบมากี่ได
โอ้โห
เจอเต็มเลย
รอบที่สามได
เราควรต่อ wave ดีไหมเอ้ยอันนี้มัน
แล้วก็เดี๋ยวนะสกิลก่อน
มันก็ตีเข้าหมดทุก
เราควรต่อ wave ดีไหม
กี่ตัวกินห้าเลยเหรอ
ตัวแหละอะไรก็ได้
ฮะ
กินสี่
กินห้ากินห้า
ต่อ wave แม่งเลยเพราะมัน1-2 นี่
อันนี้
ตัวเดิมได้แหละครับนั้นต้องเว้นชื่อมันหรือเปล่า
สกิลของฐานเอากลับขึ้นมา
ไม่เอาแค่มาลงทับมันเฉย
เอาแค่ wave อะ skill wave
เนี่ยเอาแค่ wave
มีตัวนี้ตาย
ลงทับมัน
ปานาทำได้4
อันนี้
ครั้งติด
ถ้าเจอนะ
โซบาส
อีกสักที
เฮ้ยเดี๋ยว
ไม่แต่มันได้แค่1กับ2พอรอบที่3มันจะใช้ไม่ได้แล้วรอบเนี้ยมันจะใช้ไม่ได้
รอฐาน อันนี้โดนกิน
หลังจากรอบนี้ดิ
โซชาร์จ
ขออีก 5,000
ไงเดียว
เจอกี่เว็บ2 อันอ่ะ
เรื่องนี้บวก
3
นี่
2,000
แล้วก็
ไอเนี่ยมันเปิดได้อีกรอบหนึ่งอะ
สกิลนี่ลดเหลือเอาหนึ่ง
ไอเนี้ยเปิดได้อีกรอบหนึ่งแล้วก็ใช้นี่ตีแล้วก็บวก5,000ไอนี่เดี๋ยวอีก2รอบ3รอบ
บาสหนึ่ง
บวก15,000เว้ย
ก็ 36,000
อ้อม
อันนี้ 36,000
อ่ะ บวก 15,000
กาไป
แล้วสกิลนี่โซบาส
จีมันหงาย3 ใบแล้วรอบเนี้ย
skill อุ้ยเกิน
กลับขึ้นมา สกิลนี่ยกมือหนึ่ง
โอ้
อะไร
เฮีย
เกตหนึ่ง
มึงกี่ใบ
เฮียแด้
มือสองใบ
มันบังคับให้ลงทับตัวเองด้วย
ใช่มันบังคับให้ลงทับ
ไม่สามารถไปลงช่องอื่นได้ด้วย
ไอ้เหี้ยมันก็งัดเอาจีอาร์งัดก็
ยก หนึ่งใบขึ้นมือ
นี่เลยไม่
เหี้ย
แล้วคอโซบาสหนึ่งใบขึ้นมา
งัดแล้วตีกลาง
ชื่อยกโซบาสหนึ่งใบแม่บวก4,000
2-6
ต้องอยู่ตรงนี้ป่ะ
ต้องงัดแล้วแล้วบวก 15,000 เอา
มันเอาตัวที่ชี้เลยมันเอาตัวที่ชี้เลยตอนนี้
อันนี้เป็น 20,000
เดี๋ยวมันบวก 15,000เอาเลยงัดไม่ต้องงัดแล้วชี้
ไอ้นี่บวก 5,000 แล้วนะตอนขึ้นมา
บวก4,000 แล้วใช่ไหม
ล่วงเลย
ถอดโซกะ
เดี๋ยว
20,000แล้ว
ไอรีนเหรอโอ้โหสุดยอด
เป็น 31,000 41,000
ที่มันหนึ่งได้เดียว
ที่บันได
พ่อมือเหอะเหี้ย
ชี้
โอ้โห
รอดเลย
ชี้พลัง
ตุ๊กตาตายเถอะโดนอย่างนี้
ฮิว
อย่างนี้ขี้มีฮิวเลย
พลังข้างนี้
นอกจากขี้ทั้งฮิวเลย
ไอ้นี่23
แทบแทบแทบ
ไอ้นี่ก็เหมือนกัน
20,000 20,000
แทบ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  skill เขาหนึ่ง ไหนจีโซนหนึ่งใบ นี่เลยง่ายเพื่อ
ไอ้นี่มันไม่ใช่2-3เดี๋ยวมันบวกอีก 2,000
เลือกสอง stand แล้วก็เลือกสองเอ้ยเลือกสอง unit stand แล้วบวก5,000ตาม
2,500
G zone บวก15,000
นี่ขอ15,000
อันนี้ wave 3
พอแล้วพอแล้ว
ได้เดียว
อันนี้สี่
wave 4
ที่เท่าไหร่
อันนี้
ที่สำคัญคือเนี้ยบวกไป
อีกแล้ว
15,000 26,000 31,000
20,000 เพราะมันมีได้หนึ่ง
พลัง
เอาฮิวไปด้วยป่ะ
สองคิ
วัน
ไอ้เหี้ยเกมสามนี่คือตอนเล่นตอน
ฮิวอยู่นี่
เออว่าละ
แรกเล่นไม่ได้
ขี้พลังวัน
เออ
ขี้แหวนพลัง
หมาเหมือนกัน
ฮ่าฮ่า
แต่มันไม่ใช่ตัวนั้นโอ้โห
โอ้หมาเพียบเลยโอ้ถ้าหลุดไปนี่ผมดิ้นเลยนะ
กูไม่ใส่ไป ไป
ถ้าออกตั้งแต่เมื่อกี้
หมื่นเดียวก็ต้องตาย
ถ้าออกตั้งแต่เมื่อกี้เครียดเลย
ถ้าไม่เกี่ยวสบาย
เออถ้าออกเมื่อกี้นะเครียดเลย
มา
ใบไหนนะ
ไอ้ใบของบล็อก
ไปดูเกมสุดท้ายครับก่อนที่เราจะต้องแยก
ตรงเนี้ย
จบเกม
กันไป
ไม่ได้นิดหนึ่ง
ครับ
อ๋อ
ตอนนี้สกอร์เป็น
ที่มาของเกตเหรอวะ
สองเท่า
2-1
2-1
ไอ้2-1 2-1
ถ้าคุณชนะผมแพ้แล้ว
ที่เขียนที่ถูกยก
7,000 อ่ะ
ผมจะถือป้ายแพ้ไปตลอดเราจะเจอกันอีกรอบ
ยกเพื่อนอ่ะ ถ้ามีใบนั้นนะคือสบายเลยนี่คือไม่ได้เล่นต่อคอมโบไม่ได้
เอาเด็กจริงจังวะ
นี่เจอไม่ทับแล้วไปละลาก่อนเรามันลูกมือเรามันขุนศึกชนะโว้ย
ชนะปะ
มันน่าจะ